เมนูยำกระท้อนนะคะ พิเศษสองลูกเลย ออนทัวร์นะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ เจอกันแน่ๆค่ะ ละแวกใกล้ๆไกลนะคะ จังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถมาเจอกันได้
สองลูกเลย โหของผิดแล้วมั้ง <laughs> แค่กระท้อนก็จะเต็มแล้วอ่ะ โคตรยำกระท้อนเลย โอ้ยเยิ้มเลยเจ๊หนึ่ง ต้องบอกว่าล้นเลยเจ๊หนึ่ง
จ้า
แต่มองไม่เห็นกระท้อนแล้ว
ฉ่ำๆค่ะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า ออนไลน์ก็สามารถสั่งได้นะคะ รอบถัดไปนะ ถ้ารอบล่าสุดวันที่สามนี้ไม่สามารถหาได้ทันเนาะเพราะที่หนึ่งต้องสั่งก่อนกระท้อนเนี่ย ฉ่ำๆกันไปเลย ตอนนี้ตัวน่ากินมากหมึกสวยค่ะหมึกไข่นะคะฉ่ำๆกันไป นี่ไข่แน่นๆเลยดูฉ่ำๆใช่ค่ะฟินๆค่ะกระท้อนใส่อะไรก็อร่อยนะคะไข่ปูด้วยสิคะจะได้สุด
กินกับกระท้อนแบบฟินๆเลยอะเจ๊หนึ่ง
นี่
เราเวอร์วังมาก
เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาบวกด้วยกระท้อนนะคะ
มหาราณี
นี่ ฉ่ำๆเลย
เปิดกล้องให้หน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะ ร้านอยู่ถนนคนเดินอ่าวประจวบนะคะไม่ได้อยู่หัวหินปรานบุรีนะคะอยู่อำเภอเมืองแต่ลูกค้าชอบไปหาที่หัวหินหรือปรานบุรีเนาะไม่ได้อยู่ตาลสามต้นนะคะ บางทีบอกว่าหนูอยู่ตรงตาลสามต้น <laughs> ปักหมุดมาได้เลยค่ะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะอยู่ตรงข้ามกับสะพานลานวิถีหันหลังให้กับเทศบาลนะคะเป็นถนนเลียบชายทะเล วันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะปกติไม่มีคนเดินเราก็จะขายเราหยุดจันทร์อังคารนะคะขายพุธถึงอาทิตย์จ้ะ เรามาเปิดบินด้วยยำกระท้อนเลยนะคะหน้านี้หน้ากระท้อนแล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย <laughs> ได้ใจจริงๆ
ได้ใจไหม
<laughs> เออ
เขาเขาได้ใจตอนที่เจ๊หนึ่งโทรกลับมาเนี่ยเขาบอกโอ้แม่เจ๊หนึ่งอ่ะโทรกลับมาเลยอ่ะ
เออ
สุดยอดอ่ะ คือเห็นว่าปิดอยู่ไงบอก
ไม่ไม่ช่วงเช้าอ่ะไอ้นั่นมันจะปิดอยู่แล้วเพราะเราเปิดสี่โมง
อ๋อ
ใน Google Map อ่า
ไม่ก็หนูไปดูใน เฟซบุ๊ก เจ๊ไงบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันไง
เราเป็นคนไทยยังไงก็อ่านไม่เคลียร์เพราะอ่านสั้นๆ
แต่รู้เรื่อง
หน้ากระท้อนแล้วนะคะนี่ฉ่ำๆกันเลยลูกเบลอเถอะ ลูกเดียวเต็มหม้อนะ
ออนไลน์สั่งตามได้ไหม
ออนไลน์ก็สามารถสั่งได้นะคะรอบถัดไปนะถ้ารอบล่าสุดวันที่สามนี้ไม่สามารถหาได้ทันเนาะเพราะที่หนึ่งต้องสั่งก่อนกระท้อนเนี่ย ต้องนัดว่าเขาเก็บได้ไม่ได้เพราะว่าหนูสั่งจากสวนไง
เป็นกระท้อนยีราจะเป็นแบบได้เนื้อนะ
ยีล่าแล้วก็เนื้อ
เพราะเราเอาเนื้อมายำเนาะ
พันทองกำมะหยี่ที่หนูใช้อยู่สองพัน เพราะว่าพวกนี้มันจะได้เนื้อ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 เปลือกกันนะคะ
เนื้อมันจะหนา เราไม่ต้องการเม็ด
เพราะเราไม่ต้องการเนื้อเม็ดเพราะเนื้อเม็ดนี่ต้องกินปุยฝ้ายใช่ไหมปุยฝ้าย นี่เลยกับหมึกไข่แน่นๆเลยนะคะนี่ ฉ่ำๆกันไปเลย ตอนนี้ตัวน่ากินมากหมึกสวยค่ะ
อ๋อ ให้ให้
สำหรับออนไลน์นะคะสามารถจัดส่งได้ทุกวันจันทร์นะคะลูกค้าสามารถทักกันมาได้เลย
แม่มาตรงนี้
เราก็มีเปิดอยู่ทุกอาทิตย์นะคะใครสะดวกก็ทักได้เลยนะคะ นี่ หมึกไข่นะคะฉ่ำๆกันไป นี่ไข่แน่นๆเลยดูฉ่ำๆใช่ค่ะฟินๆค่ะกระท้อนใส่อะไรก็อร่อยนะคะ
กินกับกระท้อนแบบฟินๆเลยนะ
ใส่ปากยิ่งอร่อยเวอร์
เออยิ่งใส่ปากแล้วอร่อยเวอร์ ตามด้วยไข่ปลาจ้า บอกยังไม่สุดแม่ค้าก็เลยบอกว่าใส่ไข่ปูด้วยสิคะจะได้สุด นี่
เราเวอร์วังมากอ่ะ
เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาบวกด้วยกระท้อนนะคะ
เมนูมหาราณี
นี่ฉ่ำๆเลย จ้าเรียบร้อย
หมึกไข่ก็ไข่แน่นๆเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะสำหรับ on tour นะคะเจอกันแน่นะคะเดือนสิงหาคมนะคะ สิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะเซ็นทรัลศาลายาเนาะเจอกับเจ๊หนึ่งกันได้กับทีมงานนะคะยกทะเลไปนครปฐมเลยจ้า
ไม่จริงๆฉันก็อยากมาฉันก็ห่วงแมว
อ่าเจ๊หนึ่งบอกหน่อยถ้าเพิ่มกระท้อนนี่เราเพิ่มกี่บาทเจ๊หนึ่ง
ห้าสิบบาทค่ะ
เพราะกระท้อนไม่ได้อยู่ในท็อปปิ้งของผล่ไม้และผักรวม
ใช ลูกหนึ่งก็ครึ่งโลเนาะ
ครับ
จ้า เรียบร้อยค่ะ นี่แต่อย่างอื่นก็คือยังอยู่ในแพ็กเกจยำอยู่นะคะผลไม้รวมผักรวมอะไรพวกนี้ค่ะยกเว้นกระท้อนอย่างเดียว
จ้า
จ้า
ใช่
ต้องยกให้กับทีมงานนางฟ้านะคะจะเป็นลำพรุ่งนี้นะคะหน้านาค
<laughs>
<laughs> เออ
แล้วดูจากสเต็ปแล้วน่าจะ ไม่เบาเหมือนกันดู
<laughs> คืองานเกิดใครนี่ก็จะเหมาไปใช่ไหมคะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้สี่โมงปอมเลี้ยวรถกลับมาเลยมาเหมา
อืม
โอเค เราก็
เจ๊สนุกจริง
เออ
โอ้ย รู้ว่ามีอยู่ในมืออยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขึ้นเงินเพราะเงินในบัญชีเราก็มีดองอยู่แล้ว
<laughs>
ๆต่อไปเจ๊หนึ่งยำอะไร
ยำผลไม้รวมนะคะกุ้งสดแซลมอน
กินแต่ผลไม้
เอายายถือ
ซื้อมาแล้วก็ใช้คนใช้แรงงานคนแก่ <laughs>
เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยเมนูมหาราณีจุกๆเลยเจ๊ ใช่ เจ๊อย่าไปซื้อเยอะเจ๊ไปอย่างนี้
อย่าไม่หมดนะดูยำก่อน
ดูยำก่อน
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นในเมื่อเจอของกิน <laughs> เก็บแรงไว้พรุ่งนี้บ้างค่ะ นี่อันนี้เป็นผลไม้รวมนะคะมีกุ้งสดนะจ๊ะตามด้วยไข่ปลาจ้า ตอนนี้ละจ้า จ้าแป๊บหนึ่ง สักครู่นะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผักแรงด้วยแซลมอนค่ะ
ไหนอะ
ต่อหุ่นรัดรัดเข้าเอว
ไม่ เจ๊กินอะไรลูก
เขาเลือกไซส์มา
เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนไข่ปลากุ้งสดผลไม้รวมจ้า นี่ ฉ่ำๆเลยจ้า
น่ากินไหมเจ๊
นี่
มีหลายแบบเจ๊กินอย่างอื่นแซลมอนหนูกินเอง
ร้อยค่ะ
หนูสั่งร้าหมดเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ร้ามันจะไม่ถึง
จ้า
เป็นตัวแทน
เมนูต่อไปจ้ากับเมนูยำกระท้อนนะคะพิเศษสองลูกเลย พิเศษสองลูก
ต้องจดเหรอคะแล้วจะได้ให้คิว เอาอะไรคะยำสามไข่ สามไข่ ปลาร้าไหมคะ ใส่ผักอะไรคะ มีไหลบัวข้าวโพดมะม่วงเหลือทุกอย่างคะ
กุ้งทูโทนบวกแซลมอน
เป็นสามไข่ปลาร้าผักรวมนะคะ ชื่ออะไรคะ
ฝากออนโทนหน่อยเจ๊หนึ่ง
อึ๊บ สำ สำหรับออนทัวร์นะคะก็สามารถรอกันได้เลยค่ะเดือนสิงหาคมนะคะวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะเป็นวันหยุดสามวันเลยศุกร์เสาร์อ่าเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ กับผู้หญิงออนทัวร์นะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะเจอกันแน่ๆค่ะ ปีหนึ่งเราออกไม่กี่ครั้งนะคะกับออนทัวร์เราไม่ได้ออกบ่อยนะ ละแวกใกล้ๆไกลนะคะจังหวัดใกล้เคียงนะคะสามารถมาเจอกันได้ ไปกระป๋องเจ๊ ป๋องนู่นป๋องตัง มันจะมีกระป๋องที่นู่นกระป๋องตังเปิดสิ
เนื้อหอมมากนะ
เนื้อกระท้อนมันหอม อันนี้พิเศษกระท้อนเลยนะคะ
อันอีกลูกหนึ่งน่าจะโรยข้างบนแล้วก็ราด <laughs> เพราะมันจะราดแล้วจะไม่เห็น
ไม่ได้มันมันไม่ถึงน้ำ
สองลูกเลย โหกล่องผิดแล้วมั้ง <laughs> แต่กระท้อนก็จะเต็มแล้วอ่ะ โคตรยำกระท้อนเลย <laughs> โอ้ยเยิ้มเลยเส้นหนึ่ง ไม่เห็นกระท้อนแล้ว วันนี้มีกระท้อนด้วยนะจ๊ะ ต้อนรับหน้ากระท้อนนะ ต้องบอกว่าล้นเลยนะเนี่ย
จ้า
แต่มองไม่เห็นกระท้อนแล้ว
ฉ่ำๆค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
ชื่อเมนูอะไร
กุ้งทูโทนกระท้อนพิเศษจ้า
อืม
กับบวกแซลมอนจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
มองไม่เห็นกระท้อนแล้วนะครับเนี่ย สั่งตามกันได้นะครับ ออนไลน์นะ
จ้า
จ้า
สามกระปุกสามกระปุก
น้องมีเรียนที่ตาม
สามเมนู
สามเมนูที่เจ๊ไปเรียนให้น้องเข้าบ้านก่อน
เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูหมูยอหอยแครงนะคะ แล้วก็ไข่แมงดาจ้า หอยแครง
ไม่ไข่คนไงเมนูไข่คนไม่เคยกินเหรอเมื่อเช้าอ่ะ ออมเล็ตอ่ะ อ๋อกินมาแล้ว ไข่หม้อไฟ
อืม
ร้อนแต่เราแบบยืนคอยอย่างมีความหวัง ออมอย่าไปซื้ออะไรเยอะเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะคะ ของกินมันเยอะเดี๋ยวเรากินไม่หมด
ตัวเองหน่อยควบคุมตัวเอง อย่าลืมถ่ายแอบถ่ายเฮียไว้เนาะเจ๊ ตอนที่เฮียเที่ยวกาดอ่ะลืมถ่ายวิดีโอไว้ให้แกดู
จะทิ้งตัวเต็มที่
เฮียเมาเฮียแบบ
แล้วนี่สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
อ่าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูม่อนเอ่อหมูยอหอยแครงไข่แมงดาจ้า
ใช่จะกลับบ้าน
เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
อันนี้ลูกค้า mix เองนะ
ใช่ค่ะ
เมนูไม่ได้มีในร้านเนาะ
ใช่
ลูกค้าเป็นคนแบบ mix รวมเอง
เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ตามใจชอบตามสั่งได้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะครับ ลูกค้าก็เลือกใส่ได้เองเลย อย่างเช่นเมนูนี้เนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
จ้ะ
อยากมีเมนูนี้ที่บ้านเราใช่ เจ๊หนึ่งสองสามเอาพี่หมูหนึ่งสองสามขอบ
ค่ะ
สาวแม่ขอบคุณนะคะ
เนี่ย แม่เราจะยกไม่พ้นกระโพดแล้วยังใช้แม่อีก <laughs> กั้งสุกไข่แมงดาไม่ล้าเนาะ ของลูกค้าไม่ล้าเลย
ย้ายมา
ยายต้องการดู ยายต้องการดู
ไม่ได้ตัดไงใส่เลย แต่งแล้วใส่เลยเพราะตัวมันไม่ใหญ่
ที่หนึ่งต้องเตรียมของนานมากเลยเนาะ
มีมีลูกน้อง
รอ
ไม่มีลูกน้องไม่ทันแน่
มันก็นานมันก็นานแหละแต่หนูก็จะไม่ทันถ้าเมื่อก่อนก็ยังไม่จ้างใครก็นานค่ะกว่าจะได้ออกก็สี่โมงยังไม่ได้ตั้งร้านเลย
เพราะว่าเราต้องควบคุมเนาะ
ใช่มันหลายอย่าง
ใช่
นี่ก็จะเป็นเมนูกั้งสุกไข่แมงดานะจ๊ะ
อืมเฉียบมากเลย ลูกแต่หนูยังไม่เจอเจ้าภาพนะไม่เจอ เพราะว่า โอ้ยเขามาเป็นเหรอลูก ตอนนั้นที่แม่ออกมาเขาว่าแบบ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสุกบวกไข่แมงดานะจ๊ะ
ช้าๆหน่อย
ฉ่ำๆเลย ไงให้ดูเนื้อหนังไข่กั้งเนาะไอตัวกั้งหน่อยนี่
คือกั้งเราแกะเปลือกแล้วใช่ไหมเจ๊หนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะก็เลาะด้านข้างได้แกะให้ดูครึ่งหนึ่งนะแล้วก็เลาะได้เลยทานได้เลยค่ะ จะเรียบร้อยค่ะ
ใช่แล้ว
เพิ่มได้ค่ะไม่ต้องซีเรียสเพิ่มได้เดี๋ยวเจ๊จัดให้
อ่า
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
จ้ะอันนี้สามร้อยบาทจ้ะ
สามร้อยบาท
เออสามร้อยห้าสิบเพราะว่ากั้งมันสองร้อยห้าสิบเพิ่มไข่แมงดาอีกหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ไข่แมงดากั้งสุกใช่ไหม
ใช่ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
จ้า
เมนูต่อไปนะจ๊ะ กับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกนะคะ หมึกน่ากินมาก
ดูไข่หน่อย
นี่จ้ะ ไข่แน่นๆเลย นี่ ไข่จุกมาก ด้วยกุ้งสุก จ้ะ ฉ่ำๆเลยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่นะคะ ไม่ล้าผักรวมนะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ ไม่มีหมึกไข่นะในนี้จะเพิ่มได้นะ แต่อยากกินลาบมากกว่าใช่ไหม
ไม่เอาไหมล่ะหมึกไข่หรือว่าใส่ไปเลย
จ้ะกับเมนูใหญ่เลยนะคะปูม้านะคะแซลมอนไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาจ้า เพิ่มไหมเพิ่มไหม นี่หมึกกำลังตัวน่ากินเลย
หรือว่าเป็นลาบไปเลยไหมให้มันดูดี ลาบปลาหมึกไข่
ลาบปลาหมึกเหรอ
เออลาบปลาหมึกไข่กล่อง
อ่ะหนึ่งเจ๊หนึ่ง
จ้ะหกร้อยบาทถ้วนจ้ะ
มีไข่ด้วยใช่ไหมนะ
อืม มีลาบหมึกไข่ เราไปข่มเมื่อกี้เราไปข่มเขา เราเอาคืนเอาแค่ข้าวโพดกับมะม่วงนะคะ หรือว่าใส่อะไร
มะม่วงมะม่วงไหลบัว
เอาหมดทุกอย่างเนาะ
เออเอาหมดทุกอย่าง
โอเค จ้า
ตังเข้าแล้วนะ
เข้าเลยจ้ะอะไรขึ้นมา <laughs> ติ๊กต็อก
อ๋อ
ก็จะอลังอลังหน่อยนะ ปูม้าก่อนนะคะ ตามด้วยไข่แมงดา ปลา ไข่ปู ตามด้วยแซลมอนนะคะ
อลังเลยนะ
จดได้เลยนะคะ
แต่ขึ้นกล้องมันดูไม่ใหญ่นะแต่ว่า
จ้ะ
ต้องให้มันดูแบบนะ
อลังการ <laughs>
มาเห็นด้วยแบบตาจริงนะ
อันนี้เขาเคยเห็นแล้วเขาเคยทานแล้ว
ทานแล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ตอนมาทำงานได้ไปมา
โอเคค่ะ
เอากล้องก่อนเลยอ่ะให้เฟี้ยวก่อน
อ่าได้แล้วโอเคไวอ่ะ
ได้ เรียบร้อย
พาไปไหนด้วยไม่ได้นะน่ะไว <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้านะคะแซลมอนไข่ปลาไข่แมงดาไข่ปูจ้า
ท่าน แต่ท่านไม่สุภาพ
อันนี้ก็คือสามไข่บวกปูม้าบวกแซลมอนเนาะถ้าจดง่ายๆ
หมุนแซลมอนให้ดู
จ้านี่แซลมอนฉ่ำๆเป็นเต่านะคะของร้านเราหั่นไม่เหมือนใคร ใครอยากจะเหมือนเราก็ทำเอา <laughs> เรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆกันไป
มาเลยเลย
เมนูลาบหมึกไข่นะจ๊ะ หมึกตัวน่ากินมากนี่ฉ่ำๆกับเมนูลาบหมึกไข่นะคะนี่
ไซส์นี้กล่องนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
สองร้อยบาทจ้า
สองร้อยบาทเป็นราคาเริ่มต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นของหมึกไข่นะไม่ใช่เริ่มต้นของยำนะ
มี ใช่ จ้ะเมนูต่อไปจ้า เมนูหมูยอกุ้งสดหมึกไข่ค่ะ แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าเค็มจ้ะ สวัสดีค่ะคุณแม่จดให้หนูหน่อย ของลุงอีกแล้ว แซลมอนเหรอ เผ็ดปกติหรือเผ็ดได้นิดหน่อย
กลาง
จางได้ นี่ฉ่ำๆ ได้จ้ะ
คนคนเฒ่าคนคนแก่ กินเปรี้ยว
<laughs> เคี้ยวไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ฉีกมันเลยก็ได้จ้ะ หนึ่งรับให้หน่อยค่อยมาใส่เดี๋ยวมันคิวแล้ว
ได้ครับ
ให้นะวางไว้ตรงนู้นก็ได้ครับ
วางไว้บนลังโฟมเล็กก็ได้ค่ะ
วางเลย
ทับลังโฟมไว้เลย สักครู่นะจ๊ะ
น่ากินมาก โอ้โห หมุนหนึ่งรอบ เต็มกล่องเลย
ล้นเลย <laughs> จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะหมูยอกุ้งสดไข่เยี่ยวม้าเค็มจ้า
น่าทานมากเลยอ่ะ
จ้ะเป็นผลไม้รวมไม่เห็นผลไม้แล้วค่ะ <laughs> เครื่องบังหมดเลยจ้าเรียบร้อยค่ะ
ลูกค้ามิกเองนะ
ใช่จ้ะอยากกินอะไรเราก็ใส่เป็นเมนูตามใจชอบเราได้เลยค่ะเอามารวมกันได้ทุกอย่าง
ออนไลน์ก็ดูเป็นแนวทางได้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปลาร้าไม่ปลาร้าก็บอกเจ๊หนึ่งได้เลยจ้า
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้ะ